อย่าเพิ่งคิดว่าการเตรียมบ้านเพื่อรับมือน้ำท่วมเป็นเรื่องยุ่งยาก เพียงตั้งสติและค่อยๆตรวจสอบบ้านของคุณตาม 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจสอบรอบบ้าน ด้วยการดูว่าสถานการณ์น้ำท่วมปัจจุบันในพื้นที่บ้านของคุณเป็นอย่างไรบ้าง มันติดตามสถานการณ์น้ำท่วมโดยรวมเพื่อประเมินสถานการณ์ ตรวจสอบเส้นทางคมนาคมรอบบริเวณบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงจุดที่น้ำท่วม ที่สำคัญที่สุด ควรตรวจสอบหน่วยงานช่วยเหลือที่สำคัญ หรือศูนย์อพยพที่อยู่ใกล้เคียง ควรรู้เส้นทาง หรือเก็บหมายเลขโทรศัพท์ไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ในยามฉุกเฉินที่ต้องการความช่วยเหลือ 2. จัดการสินทรัพย์ แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ การป้องกันน้ำ ต่างๆ สำหรับการป้องกันน้ำเข้า อันดับแรกคือ การปิดประตูหน้าต่างที่อยู่ต่ำ จากนั้นจัดการกับรอยต่อตามจุดต่างๆ เช่น รอยต่อประตู รอยต่ออิฐ รอยร้าว รอยต่อรอบสายไฟหรือสายโทรศัพท์ รวมถึงปลั๊กไฟและสวิตช์ จัดการใช้ซิลิโคนปิดรอยต่อทุกอย่างที่อยู่ต่ำให้สนิท อย่ามัวแต่สนใจน้ำด้านบนจนลืมอุดน้ำที่อาจดันมาจากด้านล่าง ทั้งจากท่อน้ำทิ้ง อ่างล้างหน้า และโถสุขภัณฑ์ รวมถึงสนามหญ้าในบริเวณบ้านเอง ก็เป็นจุดที่น้ำจะดันซึมผ่านดินเข้ามาได้ สิ่งที่ควรคำนึงในการปิดบ้านไม่ใช่แค่น้ำ เพราะช่องว่างเหนือน้ำขึ้นมา อาจเป็นจุดที่มีสัตว์มีพิษหรืออันตรายอื่นๆเข้ามาได้ ควรปิดหรือเฝ้าระวังให้ดี เมื่อป้องกันน้ำเข้าแล้ว จึงหันมาจัดการกับข้าวของต่างๆ บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงควรอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงลดภาระที่ต้องดูแล ทรัพย์สินขนาดเล็กที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ควรขนย้ายขึ้นชั้นบนเพื่อความปลอดภัย โดยเฉพาะเอกสารสำคัญทั้งหลาย ควรหุ้มวัสดุกันน้ำให้ดี และรวบรวมไว้ที่เดียวกัน หากเป็นทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่นตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรืออื่น ๆ ที่ไม่สะดวกต่อการขนย้าย จัดการหาทางป้องกันให้เรียบร้อย และที่สำคัญที่สุด ควรปิดแก๊สและตัดวงจรไฟฟ้า เพราะอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ หากมีการแยกเบรกเกอร์กับชั้นบน สามารถตัดวงจรแต่ชั้นล่างได้ ส่วนทรัพย์สินขนาดใหญ่อย่างรถยนต์ ควรหาทางจอดในที่สูงเพื่อหนีน้ำ แต่หากหาที่จอดไม่ได้ ให้ลองศึกษาวิธีการคลุมรถส่วนล่าง เพื่อปกป้องเครื่องยนต์ดูครับ 3. เตรียมอยู่กับน้ำ เพื่อให้เราสบายใจว่ายังอยู่ได้แม้ภัยมา โดยเน้นที่การเตรียมพร้อมแต่พอดี เพราะปริมาณของที่มากเกินไป แทนที่จะกลายเป็นสิ่งช่วยเหลือ อาจกลายเป็นภาระแทนได้ ก่อนที่จะเตรียมสิ่งของ ควรดูแลเรื่องคนก่อนเป็นอันดับแรก โดยเฉพาะเด็ก ผู้ป่วย คนชรา ควรอพยพไปยังจุดปลอดภัยให้เร็วที่สุด เมื่อคนพร้อมแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการจัดชุดยังชีพของเราเอง โดยเริ่มจากนับจำนวนคนในครอบครัวของเรา เพื่อประเมินสถานการณ์การเตรียมของอย่างสมเหตุสมผลำเพื่อตัดกังวลกับสถานการณ์น้ำดื่มขาดตลาดเราควรมองหาซื้อเครื่องกรองน้ำไว้เป็นของตัวเองเตรียมภาชนะไว้รองดื่มน้ำรวมถึงสารทำความสะอาดเช่นน้ำยาล้างจานเป็นต้น อาหารสำเร็จรูปจะช่วยให้เราอยู่ในภาวะฉุกเฉินได้นานขึ้นควรเลือกอาหารสำเร็จรูปที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าช่วยปรุงของจำพวกอาหารแช่แข็งอาจอุ่นกินไม่ได้หากไฟโดนตัดและควรเตรียมที่เปิดกระป๋องหรือเตาแก๊สพกพาเล็กๆไว้ใช้ในยามฉุกเฉินส่วนจำพวกของมีคมต่างๆให้หาที่เก็บที่มิดชิดป้องกันอันตรายยามน้ำมาและควรมีถุงดำเตรียมไว้ด้วยเตรียมอุปกรณ์จำเป็นหากไม่มีไฟฟ้าใช้เช่นไฟฉายเทียนไขถ่านไฟฉายการเตรียมยาควรเตรียมตั้งแต่ยาทั่วไปยาสำหรับโรคประจำตัวสำหรับแมลงสัตว์กัดต่อยรวมถึงยากันยุง เพราะน้ำท่วมจะทำให้ยุงชุมเป็นพิเศษและควรเตรียมความพร้อมเรื่องการขับถ่ายโดยศึกษาวิธีการทำส้วมฉุกเฉินเอาไว้ด้วย เตรียมอุปกรณ์เพื่อการสื่อสารฉุกเฉินเช่นแบตเตอรี่โทรศัพท์สำรองหรือเครื่องรับวิทยุพกพา และควรมีอุปกรณ์เพื่อขอความช่วยเหลือเช่น แม้สิ่งที่เราต้องดูแลในภาวะน้ำท่วมจะเยอะแต่หากคิดให้ดีๆแล้วทุกสิ่งก็ล้วนคิดมาจากชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นตรวจสอบรอบบ้านจัดการสินทรัพย์ เราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นภาพนี้ ภาพที่ชั้นวางของเกลี้ยงสนิทไม่ว่าจะเป็นที่มินิมาร์ทเล็กๆหรือซุปเปอร์สโตร์ขนาดใหญ่เราแตกตื่นกันว่าจะเกิดภาวะขาดแคลนสินค้าน้ำดื่มขึ้นราคา 3-4 เท่าข้าวสารอาหารแห้งเริ่มขาดตลาดไหนจะไม่แน่ใจอีกว่าครอบครัวของตัวเองจะตกเป็นผู้ประสบภัยติดอยู่ในบ้านเป็นเวลานานหรือเปล่าหลายคนจึงเริ่มซื้อไปกักตุนจากที่ซื้อน้ำทีละ2ขวดต้องซื้อทีละ10ขวดเผื่อของขาดตลาดยิ่งซื้อเยอะของก็ยิ่งหมดเร็วพอหมดเร็วเราก็เริ่มกลัวว่าจะหาซื้อไม่ได้ทันทีที่ของมาก็ซื้อเยอะยิ่งซื้อเยอะของก็ยิ่งหมดเร็วเร็วจนชวนให้สงสัยว่าเราอยู่ในภาวะขาดแคลนสินค้าจริงหรือเปล่า เราลองถอยมาดูภาพรวมที่กำลังผลิตทั้งประเทศกันเริ่มต้นที่น้ำดื่มปกติแล้วเราบริโภคน้ำดื่มกันคนละประมาณ2ลิตรต่อวันรวมคนไทยทั้งประเทศจะดื่มน้ำวันละ134ล้านลิตรในขณะที่เรามีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่วันละประมาณ 2,000 ล้านลิตรผลพวงจากน้ำท่วมโรงงานผลิตน้ำดื่มทั่วประเทศ 10,000 แห่งสูญเสียกำลังการผลิตไป 30% ทำให้เรายังเหลือกำลังการผลิตอีก 1,400 ล้านลิตรต่อวันถ้าเทียบกับการบริโภคน้ำดื่มของคนทั้งประเทศแล้วน้ำยังเพียงพอต่อความต้องการชนิดที่สามารถเก็บไว้ในโหนกอูฐได้อีกวันละประมาณ6ล้านตัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบางยี่ห้อก็เร่งเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นจาก6ล้านซองต่อวันเป็น7ล้านซองต่อวันหนำซ้ำยังเอาวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดมาช่วยผลิตเพิ่มอีก แล้วไข่ล่ะ อยู่ที่ประมาณ 25-27 ล้านฟองต่อวัน น้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลให้เราต้องสูญเสียพื้นที่ฟาร์มไก่ไข่ในจังหวัดอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง คิดเป็นพื้นที่ประมาณ 5% ของฟาร์มไก่ไข่ทั้งหมด จากการสูญเสียดังกล่าว ส่งผลให้ไข่ไก่หายไปจากระบบประมาณ 1-2% การขนส่งหรือโลจิสติกเป็นอีกสาเหตุหลักของปัญหา แน่นอนว่าน้ำท่วมรถก็วิ่งไม่ได้ หนึ่งในการแก้ไขปัญหาก็คือการใช้เส้นทางอ้อม การขนส่งบางเส้นทางต้องยอมขับรถอ้อมอีกกว่า100 กิโลเมตร เพื่อให้สินค้าจากแหล่งผลิต มุ่งตรงมาสู่จุดกระจายสินค้าได้ สินค้ายังมาถึง ที่เพิ่มมากขึ้น คือเวลาที่ใช้ในการขนส่ง ดังนั้นเมื่อเรากวาดสินค้าจนหมดจากชั้น จึงเป็นไปได้ที่จะมีช่วงเวลาระหว่างรอสินค้าที่ชั้นว่างเปล่า ซึ่งเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยนัก และแน่นอนว่าสิ่งที่หลายคนทำคือการถ่ายรูปและอัปโหลดลงโซเชียลเน็ตเวิร์ก ภาพซูเปอร์สโตร์ที่ว่างเปล่า ถูกเผยแพร่ออกไปที่แล้วที่เล่า จนทุกคนอาจพากันคิดว่าถ้าของมาต้องรีบซื้อ ปริมาณการซื้อสินค้าหลายชนิดเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ยอดขายน้ำดื่มในซูเปอร์สโตร์เมื่อต้นเดือนตุลาคม เพิ่มขึ้นกว่า 40% จากปลายเดือนกันยายน รวมถึงอาหารสำเร็จรูป และไข่ไก่เองก็เช่นกัน เปรียบเทียบง่ายๆว่า จากที่น้ำ100 ขวดเคยขายหมดภายใน 1 ชั่วโมง แต่ในช่วงภาวะน้ำท่วม น้ำ100 ขวดอาจขายหมดได้ภายในเวลา 20 นาที อีกเรื่องหนึ่งที่อาจตอบคำถามเราได้ว่า เราอยู่ในภาวะขาดแคลนสินค้าจริงหรือเปล่า จากการสำรวจตลาดสดหลายแห่งพบว่าสินค้าต่างๆที่ว่าขาดตลาดในซูเปอร์สโตร์ยังมีขายตามปกติในร้านขายของชำเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ข้าวสาร อาหารแห้ง หรือแม้แต่วัสดุก่อสร้าง ปูนขาวที่ว่าขาดตลาดก็ยังคงหาซื้อได้ในร้านขายวัสดุก่อสร้างเล็กๆทั่วไป เรามองแต่ชีวิตแบบที่เราคุ้นเคยหรือเปล่า เมื่อเห็นที่ที่เราไปช้อปปิ้งประจำของหมด เราก็อาจเผลอคิดไปว่าทุกที่จะต้องหมดเหมือนกัน อีกสาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะความไม่รู้ หลายคนกลัวว่าน้ำจะท่วมจนไม่สามารถออกมาซื้อของได้ จึงต้องซื้อให้มากไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าต้องซื้อแค่ไหนถึงจะเพียงพอ ความต้องการการบริโภคของแต่ละคนในแต่ละวัน เราอาจจะพอประเมินความต้องการคร่าวๆของแต่ละครอบครัวได้ นักวิชาการสาขาโภชนวิทยาระบุว่า ผู้ชายจะรับประทานข้าวสารประมาณ 2 ขีดต่อวัน หรือเท่ากับข้าวสวย 10 ทัพพี ในขณะที่ผู้หญิง เด็ก และคนแก่อยู่ที่ประมาณ 1 ขีด หรือ 6 ทัพพี ดังนั้น ครอบครัวขนาด 4 คนจะรับประทานข้าวสารบรรจุถุง 5 กิโลกรัม 1 ถุง ภายในเวลาประมาณ 9 วัน วิชาสุขศึกษาบอกเรามาตั้งแต่เด็กว่า เราควรดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว หรือประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตร ครอบครัวขนาด 4 คน ดื่มน้ำบรรจุขวดขนาดเล็ก 1 โหล ภายในเวลา 1 วัน สำหรับกรณีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถ้าเรารับประทานตลอดวันโดยไม่มีอย่างอื่นเลย จะให้พลังงานเพียงพอที่ประมาณ 4-5 ซองต่อวัน แต่ถ้ากินแบบนี้ทุกวันก็อาจมีผลกระทบอื่นๆตามมา แน่นอนว่าการตุนข้าวของไม่ใช่เรื่องผิด เพราะในภาวะน้ำท่วมอย่างนี้ เราต่างไม่รู้ว่าเราจะต้องตกเป็นผู้ประสบภัยเมื่อไหร่และนานแค่ไหน นั่นจึงทำให้เราตุนข้าวของต่างๆด้วยความไม่รู้ แต่ถ้าหากเราตั้งสติอีกสักนิด ศึกษาให้มากขึ้น เราก็จะสามารถตุนข้าวของอย่างมีสติมากขึ้นได้ ทีนี้ทุกครั้งที่อยู่หน้าชั้นวางสินค้า ลองคิดอีกสักนิดก่อนหยิบ ว่าเราต้องการมันจริงหรือเปล่า เพราะในขณะที่มันเกินความต้องการของเรา ที่ขาดในความต้องการของใครอีกหลายคน